สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ทุกคน กลับมาพบกับครูสุจิตราแสงมณีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นป.3 สำหรับในชั่วโมงนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องหนูทำความสะอาดนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆดูก่อนเลยนะคะ แล้วเรามาช่วยกันตอบคำถามดีกว่าว่า ในรูปภาพนี้มีอะไรบ้างคะที่เราจะต้องทำความสะอาดมีส่วนไหนบ้าง เด็กๆลองมาช่วยกันตอบคำถามดูก่อนนะคะ มีอะไรเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหม ลิ้นชักนะคะ มีเศษของหล่นลงมาที่พื้นใช่ไหมคะ ตรงนี้ มีบริเวณที่นอนที่ยังเป็นไงคะ ไม่เรียบร้อยถูกไหมคะ มีบริเวณข้าวของตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณชั้นหนังสือตรงนี้ หลังจากที่เราดูรูปภาพแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถประเมินสถานการณ์ได้ใช่ไหมคะ วางแผนขั้นตอนการทำความสะอาดได้ว่าส่วนไหนเนี่ยเราควรจะต้องเก็บบ้าง อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนก็คือเป็นที่บ้านของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นบ้านนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งภาพนะคะ ภาพนี้โอ้โห ดูแบบนี้นี่น่าจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าเป็นที่ไหน ห้องเรียนนั่นเอง ถูกต้องไหมคะ ในห้องเรียนมีส่วนไหนบ้างเอ่ยที่เราควรจะต้องทำความสะอาด พื้นเห็นไหมคะ พื้นมีเศษกระดาษ มีเศษชอล์กนะคะ โต๊ะเรียน โต๊ะเรียนนะคะ บริเวณโต๊ะคุณครูนะคะ แล้วก็ใต้โต๊ะของนักเรียนใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะมีเศษกระดาษอยู่บนโต๊ะนะคะ มีเก้าอี้ทับอยู่ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยควรจะทำความสะอาดตรงส่วนไหนบ้างนะคะ ต่อไปวันนี้เราจะมาขึ้นนะคะ เรื่องการทำความสะอาดนะคะ บ้านและห้องเรียนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ การทำความสะอาดบ้านและห้องเรียน การทำความสะอาดบ้านและห้องเรียน จะทำให้บ้านและห้องเรียนสะอาด ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค หรือฝุ่นละอองที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ ฝุ่นละอองเหล่านี้นะคะ นักเรียนไม่ว่าจะเป็นฝุ่นในห้องนอนในบ้านของเราหรือว่าฝุ่นละอองที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ พวกฝุ่นชอล์กฝุ่นต่างๆที่เกิดจากการใช้งานในห้องเรียนในบ้านของเราเนี่ยนะคะ จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้นะคะ แล้วก็ฝุ่นละอองเนี่ยบางคนก็จะเป็นยังไงคะ มีแพ้ใช่ไหม มีอาการแพ้ฝุ่น หรือว่าเมื่อสูดดมเข้าไปแล้วอาจจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆนะคะ หนูหนูมีวิธีทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนอย่างไรคะ เรามาดูกันก่อนเลยนะคะ หลักการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนนะคะ ข้อที่1นะคะ เก็บของเล่นของใช้ต่างๆเข้าที่ให้เรียบร้อย เด็กๆดูรูปภาพที่คุณครูให้ดูแล้วเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะทำความสะอาดเราจะต้องทำยังไงก่อน เก็บใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะกวาดพื้นทั้งอย่างนี้ได้ไหมนักเรียน กวาดพื้นทั้งอย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเก็บข้าวของเหล่านี้ก่อนเนี่ยวางจัดเรียง ลิ้นชักก็ดันเข้าไปนะคะ ผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะไรเด็กๆก็จะต้องเก็บให้เรียบร้อยก่อน หรืออย่างในโต๊ะนี้อะไรมันหายไปคะ เก้าอี้ใช่ไหม เก้าอี้อาจจะวางอยู่ตรงนี้ก็ได้ แสดงว่าเราก็จะต้องทำยังไงก่อนคะ เก็บเก้าอี้ยกเก้าอี้ขึ้นมาบนโต๊ะก่อนนะคะ ก็คือตามหลักของการทำความสะอาดเลยก็คือเก็บของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเข้าที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ เลือกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆในบ้านอย่างเหมาะสมนะคะ ถ้าเป็นพื้นนะคะ เราก็จะใช้อะไรคะ ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ พื้นแห้งนะคะ พื้นไม้พื้นปูนอะไรก็ตามแต่ หรือนะคะ บริเวณชั้น บริเวณโต๊ะอะไรพวกนี้เราก็อาจจะใช้เป็นไงคะ ไม้ขนไก่ใช่ไหม ปัดทำความสะอาดนะคะ ปัดฝุ่นต่างๆ ต่อไปข้อที่3นะคะ หลักการข้อที่3 ทำความสะอาดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามลำดับดังนี้นะคะ ปัดหยากไย่ หยากไย่ก็คือใยแมงมุมต่างๆนะคะ ที่มันเกิดมาแล้วก็จะอยู่ตรงบริเวณมุมห้องหรือว่าอาจจะอยู่บริเวณที่สูงตามเพดานตามฝาผนังอย่างนี้นะคะ ปัดฝุ่นละอองนะคะ ที่สิ่งของต่างๆ เช่น โต๊ะ ตู้ ชั้น หน้าต่างนะคะ แล้วก็กวาดพื้นนำเศษขยะเศษผงไปทิ้งที่ถังขยะ กวาดเสร็จแล้วก็ทำยังไงคะ ถูพื้นต่อนั่นเองนะคะ แล้วก็จัดเก็บอุปกรณ์ในการทำความสะอาดเมื่อเราใช้ไม้กวาด ใช้ไม้ถูพื้นนะคะ ใช้ไม้ปัดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องจัดเก็บอุปกรณ์ให้เข้าที่ ถ้าเกิดเป็นผ้านะคะ ที่เราใช้เช็ดทำความสะอาดเราก็จะต้องนำไปซักก่อนนะคะ ถึงจะตากแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูมีหลักการนะคะ มาให้เด็กๆได้ทราบกัน การเรียงลำดับขั้นตอนในการทำความสะอาดเนี่ยส่งผลดีอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าการลำดับขั้นตอนการทำความสะอาดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้ทำความสะอาดเพียงรอบเดียว เพราะสิ่งสกปรกแต่ละพื้นที่มารวมกันแล้ว เด็กๆลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดมีหยากไย่อยู่บริเวณนี้อยู่บริเวณมุมห้องเนี่ยมีหยากไย่หยากไย่นะคะ พอเราปัดแล้วมันก็จะเป็นยังไงคะ ร่วงลงที่พื้นใช่ไหม หรือว่าฝุ่นผงต่างๆ อาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตามนี้ เมื่อเราปัดแล้วมันก็จะร่วงลงที่พื้นนะคะ แต่ถ้าแล้วเราถึงจะมากวาดพื้น แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยกวาดพื้นก่อน กวาดบริเวณพื้นก่อนแล้วค่อยมาปัดข้างบน พื้นที่เด็กๆกวาดสะอาดไปแล้วเนี่ย หยากไย่ที่เราปัดจากข้างบนมันก็จะเป็นยังไงคะ ตกลงมาที่พื้นอีกอยู่ดี เพราะฉะนั้นหลักการในการทำความสะอาดเขาก็เลยบอกว่าให้ทำความสะอาดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามลำดับนะคะ เมื่อตกลงมากองที่พื้นเราก็จะได้กวาดรอบเดียวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เกร็ดแนะนำนะคะ เกร็ดแนะนำ การจัดเก็บอุปกรณ์การทำความสะอาดควรจัดเก็บให้เหมาะสม เพื่อให้อุปกรณ์การทำความสะอาดมีสภาพดีและใช้งานได้นาน เช่น ควรจัดเก็บไม้กวาดโดยนำด้ามไม้กวาดวางลงบนพื้น หรือห้อยไว้เหนือพื้น ไม่ให้ปลายไม้กวาดวางกับพื้น ป้องกันปลายไม้กวาดบานจนทำความสะอาดได้ยาก เวลาเด็กๆจะวางไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ลักษณะของไม้กวาดมันก็จะมีด้ามมีปลายเขาให้เอาด้ามมันเนี่ยลงนะคะ ด้ามลงแบบนี้นะคะ ตรงส่วนปลายก็ให้ขึ้นด้านบนนะคะ ถ้าเกิดเราเอาด้ามขึ้นด้านบนแล้วปลายอยู่ข้างล่างเนี่ย ปลายมันก็จะเป็นไงคะ อาจจะเกิดการหักงอแล้วก็ชำรุดได้ง่ายนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆนะคะ อยู่1ข้อใหญ่แล้วก็จะมีคำถามเป็นข้อย่อยๆอยู่อีก3ข้อด้วยกันนะคะคำถามนะคะ กิจกรรมการพัฒนาการทำงานนะคะ 1 วาดภาพหรือติดภาพห้องนอนของนักเรียนแล้วตอบคำถาม เขาให้ติดรูปภาพแต่วันนี้เด็กๆไม่ต้องติดนะคะ คุณครูได้เตรียมรูปภาพนั้นให้เด็กๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนั่นเองนะคะ เมื่อมีรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ เรามาตอบคำถามจำนวนทั้งสิ้น 3 ข้อด้วยกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าคำถามมีอะไรบ้างนะคะคำถามข้อที่1นะคะ คำถามข้อที่1ห้องนอนของนักเรียนก็คือในรูปภาพนะคะ ห้องนอนของนักเรียนมีอุปกรณ์และของใช้อะไรบ้าง เด็กๆก็ดูแล้วเขียนตอบไปเลยนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีเตียงนอน มีเตียงนอนนะคะ มีเตียงนอน มีตู้เสื้อผ้านะคะ มีผ้าห่ม มีอะไรอีกคะอันนี้ชั้นวางของนั่นเอง เด็กๆก็เขียนตอบลงไปนะคะ ไม่ยากเลย อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดู1ข้อก่อนนะคะ เตียงนอน มีเตียงนอน เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะ มีอะไรอีก มีหมอนนะคะ มีผ้าห่มนะคะมีตู้เสื้อผ้านะคะ เด็กๆดูในภาพแล้วก็เขียนตอบมาได้เลยนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีชั้นวางของนั่นเองนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดู1ข้อ ต่อไปข้อที่2เขาถามว่าสภาพห้องนอนเป็นอย่างไร เป็นยังไงบ้างคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยไหมเอ่ย ในห้องนี้มีอะไรบ้างที่ไม่เรียบร้อยไม่ได้เก็บ เด็กๆก็เขียนตอบมานะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เขาถามว่านักเรียนควรทำอย่างไรให้ห้องนอนน่าใช้ ในห้องนี้นะคะ อย่างอื่นเนี่ยเป็นระเบียบเกือบหมดแล้วใช่ไหมยกเว้นอะไรเอ่ยเด็กๆสังเกตแล้วก็เขียนตอบมานะคะ เขียนตอบเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูมีเนื้อหาให้เราเพียงเท่านี้ก่อน ในชั่วโมงหน้าเราจะมาต่อกันเรื่องการทำความสะอาดอะไรเด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ